สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวแสงทองพร้อมจังผู้จัดการนี่ลุยพี่น้องด่วนล่าสุดผู้จัดการแพรวพราวฝันแบบนี้งานนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นน้อที่น้องจ้าล่าสุดอันนี่ลุยเราก็โพสต์อันวิดีโอแบบนี้แหละพี่น้องดีใจมากฝันเห็นแม่เทพในรอบหลายปีทำนายฝันให้แน่พี่น้องว่าซั่นพี่น้องจ้าแล้วก็ว่าเราความฝันวานเราเห็นแม่เทพมาหดน้ำต้นไม้อยู่บ้านนั่นอยู่จังหวัดยโสนั่นล่ะพี่น้องแล้วก็ว่าเอาแม่เจ้ามาหยังแล้วว่ามาหดน้ำต้นไม้กะเทียยามเขามาทำบุญมันสิตายว่าซั่นพี่น้องบัดทีนี้เราก็นี่ลุยเราก็ฟ้าวโทรหาแพรวพราวมาพี่น้องฟ้าวมาโทรมาว่าแม่เทพมาหดน้ำต้นไม้แพรวพราวก็มาเนาะพี่น้องจ้าในความฝันเด้อพี่น้องแพรวพราวก็มาเพราะอันนี้ลุยพาไปเบิ่งอันอยู่หลังบ้านหม่องหดน้ำต้นไม้ผัดเป็นแม่ต้อมพี่น้องเอ้าแม่เจ้ามาหยังเอาก็มาหดน้ำต้นไม้ว่าซั่นเอ้าแม่เทพอันก็เลยบ่เห็นแม่เทพเพิ่นก็เลยว่าเอ้าเราจำได้ว่าเราอั่นบ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยตั้งแต่ใหม่ๆก็คิดว่าเที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยนั่นล่ะแต่ว่าจำบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องจ๋าแต่ว่าครั้งนี้เห็นคักๆเลยว่าซั่นเห็นอันแม่เทพมาหดน้ำต้นไม้ร้อนกะเที่ยเขามาทำบุญต้นไม้สิบ่หยังว่าซั่นพี่น้องแฟก็เราสิมาทำบุญนั่นเพื่อน เอฟ ซี หลายๆท่านก็ว่าบ่แม่นเรามารับผลบุญข้าวสากหรือถึงเราก็สิดีใจนี่เลยว่าก็สิดีใจเพราะว่าเพิ่นสิจัดบุญกฐินจ้างหมอลำซิ่งยามมื้อเว็นแล้วก็ยามมื้อแลงก็ระเบียบวาทะศิลป์ว่าซั่นว่าแล้วอันนี้ลุยก็สิจ้างรถแห่พร้อมพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็หลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเนาะพี่น้องจ๋าท่านนี้ก็ว่าบ่แม่นเพิ่นมารับบุญข้าวสากติว่าซั่นว่าอีกท่านนี้ก็ว่าเพิ่นมารับเอาข้าวสากและแวะเฮือนลูกสาวคนยังห่วงแพรวแต่เชื่อเถอะฝันแบบนี้บ้านหลังนี้ใครก็เอาไปไม่ได้แม่เพิ่นเฝ้าอยู่ว่าซั่นว่าพี่น้องจ๋าก็บอกกันไปเนาะพี่น้องฝันนี้แปลว่าแพรวพราวจะมีโชคลาภจะหมดทุกข์หมดโศกเพราะว่าแม่มาทำความสะอาดให้แล้วจ้าเป็นที่ดีมากๆเลยนะคนฝันมีบุญต่อกันกับแม่เทพเลยฝันเห็นอีกท่านนี้ก็ว่าห่วงลูกสาวแกอยู่แม่เทพและอีกอย่างบ้านก็ไม่มีใครอยู่ด้วยเป็นห่วงบ้านด้วยล่ะอีกท่านนี้ก็ว่าเป็นความฝันที่ดีมากๆค่ะแม่ยุ้ยแม่เทพแกไม่ได้ไปไหนหรอกแกอยู่บ้านนั่นแหละดูแลเฝ้าบ้านให้ลูกๆมาเอาบุญกับลูกๆจ้าสัน อีกท่านหนึ่งว่าแม่ยุ้ยแม่ต้อมทำบุญข้าวสากไปให้แม่เทพท่านดีใจค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะแม่ยุ้ยสร้างหลายๆกับงานทำบุญแม่เทพท่านดีใจค่ะแม่ยุ้ยกับแม่ต้อมได้บุญหลายๆชีวิตครอบครัวขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะแม่ยุ้ยสาธุค่ะ แม่เทพเพิ่นสิได้บุญนำลูกนำหลานเพิ่นเลย มาถ่าเอาจ้าเพราะว่าเพิ่นสิทำบุญหาแม่เทพเนาะพี่น้อง ฝันดีมากค่ะแม่ แกไป ไหนค่ะดูแลลูกๆอยู่ ข้างเสมออยู่ข้างๆลูกๆเสมอแม่เทพเรามาถ่าลูกๆมาเอา เฝ้าบ้านให้พ่อลูกหลานไปอยู่กทมเบิดทุกคนถ้าเอาบุญนำลูกเนาะเพราะว่าเพิ่นสิทำบุญหาแม่เทพเนาะพี่น้อง เดือนตุลานี่เห็นว่าเพิ่นสิมาทำบุญนั่น กฐินหาแม่เพิ่นงานใหญ่เพราะว่านี่รู้แล้วก็ว่าเพิ่นสิจ้างหมอลำซิ่งยามมื้อเว็นเนาะอั่นแม่แพรวแล้วก็ยามมื้อแลงก็ระเบียบวาทะศิลป์แม่ยุ้ยก็สิ นี่ลุยก็สิจ้างอั่น รถแห่เนาะพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีข่าวสารก็สิมาอัปเดตสู่ฟังคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย